เออสวัสดีคนด้วยครับ ก็ ตอนนี้ออมคงออมคอยตรงเหมือนเดิมครับ ก็ มีพวกเกรียนนะครับ เนี่ยครับ channel บัตรทบเนี่ย คูณเหี้ยอะไร อ่ะ ควยเบกศพ <coughs> โห กะโหลกสัตว์ดีแต่พวกไอ้ควย กูขอ มึงแล้วมึงมาเสือกอะไรอะ channel กู กูทำแล้วดูนะ channel มึงหนึ่ง sub หมาตัวใหม่มา sub ใช่ไหม อ่ะ แล้วมึงอะ ได้ให้เห่าชาวบ้านเขาเอ้ยเห่า มึงได้มาเห่าชาวชาวบ้านไอ้สัตว์ มึง มึงแค่ห้าหกวิว กูกูกูยอมรับกูได้วิววิวมันมึงไม่เกินหกสิบ กูยอมรับอ่ะ แล้วมึงมาด่ากูอะ เมื่อมากูอยู่ดีๆแล้วกูไปตบหัวพ่อมึงเหรอ ไอ้สัตว์ กูก็ไม่ไหวนะ มึง กลับบ้านอะ มึง กูไม่อยากด่า นั่นจริงมาแอป skype นี้มาอ่ะมึงแอปมา มาแอปมากูไม่เปลี่ยนชื่อหนีด้วยอ่ะ มึงแอปมาอ่ะ ไม่เอาเฟซกูมา มาคุยกูมา อ่ะเฟซกูเนี่ยชื่อนะ เนี่ย นะ ถ้าอยากมาก็มาไอ้เหี้ย กูอยากประจานไอ้สัตว์พวกมึงอ่ะ ห้ามหาได้ชาวบ้านเขาไอ้เหี้ยไม่มาเห่า ความสุขของกูกูอัพคลิปเหี้ยสำหรับกูแม่พ่อกูมาสั่ง นี่มึงมาถ้าอยากรู้มึงมานี่ มึงเข้าเฟซกูมาอ่ะถ้าเปลี่ยนชื่อมึงก็เข้าทางนี้ได้ไอ้เหี้ย ใช่ว่ามึงอ่ะไอ้เหี้ยไร้สัตว์ มาด่ากูกูอยู่ของกูกูก็อะไรของมึงแล้วมาด่าพวกกู เนี่ย channel มึง มีคน sub เท่านี้ไหมอ่ะไอ้เหี้ย กูอยู่ของกูดีๆนะแล้วมึงมาด่ากูไอ้สัตว์ อย่ามาเห่าให้มากนะ ฝาก ระวังตัว นะ channel มึงแน่อัพคลิปหกวิห้าหกวิวกูกูแคสไอซี ทำเหี้ยอะไรของกูเออความสูงกู แล้วมึงมาเสือกอะไร channel กูอะ ไอ้สัตว์ กูอัพคลิปอะไรของกูไร้สาระของกูก็จริง แต่กูเจอแบบนี้กูไม่ไหว ก็ฝากถึงพวกไก่พวกเกรียนพวกเหี้ยอะไรพวกเนี้ย มึงหัด มีมารยาทมั่งไอ้เหี้ย เนี่ย อยากตอบหายเลย กูด่าหน้า ไอ้นี่แม่งเลย ไม่ได้เดี๋ยวเอาคลิปมาลงในนี้ นะ แล้วได้ subscribe เขาอย่างเดียวเนี่ย แล้วมาด่าเขาบ้านเขา พวกมึง ความสูงกู แล้วมึง จะ มา เหี้ย เหี้ย อ่ะ พ่อมึง ตาย เหรอกู พัน ฟิก นะ กูขอนะ นะกูสดนะกูด่าแบบเนี้ย กูกูไม่สนว่ากูหยาบไปเหี้ยแล้ว คือมันมาด่ากูก่อน นะ ก็จบคลิปเท่านี้เดี๋ยวเอาคลิปมาประจานหน้า channel แม่ง channel ส้นตีนเนี่ย นะ เอาคัดดิ